หูฟัง Lenovo เอ็กซ์ ที หกสิบหก Pro รุ่นใหม่มี เอ ไอ แปลภาษาได้ด้วย
หูฟัง Lenovo สำหรับวานถือว่าเป็นหูฟังที่มีคุณภาพดีทีเดียว เป็นหูฟังที่ใช้งานง่าย
เป็น
เชื่อมต่อไม่มีหลุด
เชื่อม
เสียงดี แถมแบตก็อึด Lenovo เอ็กซ์ ที หกสิบหก Pro พิเศษมากเพราะมาพร้อมกับ เอ ไอ แปลภาษา
สิ่งที่ได้มากับหูฟังรุ่นนี้ก็คือ ตัว คิว อาร์ Code สแกนแอปพลิเคชัน Semi ค่ะ
เมื่อสแกน คิว อาร์ Code เราก็จะมาหน้าติดตั้งแอปพลิเคชัน Semi ค่ะแอปนี้มีโหมดแปลภาษาหลายแบบ
ซึ่ง
และมีโหมดดนตรีผ่อนคลายสมองสำหรับการนอนด้วย
ทดสอบการใช้ เอ ไอ แปลภาษาผ่านหูฟังตัวนี้ค่ะ วันจะแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ฉันอยากไปกินข้าวที่โรงอาหาร แต่ฉันไม่รู้ทาง คุณพาไปได้ไหม
I want to eat at the cafeteria but I don't know if you can take me there.
จากการทดลองใช้วานคิดว่าระบบแปลภาษาของหูฟังรุ่นนี้ดีทีเดียวค่ะ แถมไม่ได้แปลได้แค่ภาษาเดียวนะคะ แปลได้เป็นร้อยภาษาเลย ใครสนใจอยากได้เจ้าหูฟัง เอ ไอ แปลภาษาตัวนี้ วานทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ ตามไปกดซื้อได้เลยค่ะ